คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอันคิง V.2 นั่นเองนะครับทุกคนนะเราก็ มีอยู่เกม Sweet Bonanza นะครับนะก็ อยากเล่นนะทุกคนนะโบนัสไทม์มีนะครับนะก็เหมือนเดิมครับนะอย่างที่บอกไปนะครับในโบนัสไทม์ผมมันมีนะผมก็มาดูแล้วนะครับมาเช็คแล้วนะครับ ก็เป็นรอบของบ่ายสองครึ่งนั่นเองนะทุกคนนะ ก็ก่อนเล่นคือผมจะมาดูก่อนไงว่าเออมีเกมอะไรบ้างนะเขาแจ้งเกมอะไรมาบ้างนะทุกคนนะในค่ายของ พี พี นะก็มีโอลิมปัสสวิตนะครับแล้วก็ Bonanza Go นะครับนะก็มีเกมตามนี้เลยนะผมว่าแนะนำคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูสูตรกันครับนะสูตรนะครับโอ้โห เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงเลยนะครับทุกคนนะสูตรบอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับมีทุกค่ายทุกเกมนะครับแต่ว่าเกมใหม่ๆมันอาจจะยังไม่มีนะครับเหมือนว่ามันยังไม่อัปเดตให้นะครับทุกคนนะ โอเคนะครับนะก็ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไป
อีกแล้ว ลุย
อ่ะโอเคครับทุกคนนะทุน สามพัน บาทนะครับ ทุน สามพัน ผมขอซื้อ แบตสิบบาทก่อนนะครับก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ จะปั่นก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> หรือไม่ปั่นก็ได้นะ แต่ผมใส่ซื้อไงก็อย่างที่บอกไปนะคือผมเป็น พวกสายซื้อฟรีสปินไงทุกคนนะมันถึงก็ซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวนะครับ โอ้โหเข้าอีกห้าหมุนว่ะ เฮ้ยคูณไม่ลงเลยเหรอ ตัวคูณอ่ะ ผมเล่นที่ผมเล่นมานะสูงสุดอุ้ยคูณร้อยทุกคน โอ้โหคูณร้อยไม่จ่ายว่ะคูณร้อยลงแต่ไม่จ่ายให้ คือสูงสุดที่ผมเล่นนะทุกคนนะแล้วคูณ ลงสูงสุดแล้วมันจ่ายก็คือคูณห้าสิบ ผมเคยได้มาแล้วนะครับคูณห้าสิบแต่คูณร้อยเนี่ยมันมาแต่มันไม่เคยจ่ายให้ผมนะตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะครับ อืม อีกสักนิดดิอีกสักนิดดิ โอ้โห แต่ก็ยังดีนะ ที่ได้ทุนคืนนะครับนะกำไรนิดหน่อย ไม่เสียหายครับทุกคนกำไร ขึ้นมา นิดหน่อยผมขอซื้อต่อเลย เหมือนเดิมครับแบตสิบนะครับ ซื้อเรื่อยๆคนนะซื้อเรื่อยๆซื้อจนกว่าจะได้กำไรอ่ะหรือไม่ก็ซื้อจนกว่ามันจะหมดอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ น่าเล่นนะครับทุกคนน่าเล่นอยู่เกม Sweet Bonanza มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเออ X Max นะครับทุกคน แต่ผมชอบเล่นเวอร์ชันนี้มากกว่า ไม่รู้อะส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมชอบเล่นเวอร์ชันนี้มากกว่านะครับ โดนว่ะ รอบนี้โดนว่ะ โดนแด็กซ์นะโดนนะโดนแด็ก หนึ่งพันได้มาเจ็ดสิบห้า ไป อย่าไปท้ออย่าไปท้อนะครับอย่าไปท้อ คูณห้าสิบคูณร้อยลงมาบ้างนี่แล้วมันจ่ายนะขอให้มันจ่ายนะอย่ามาไม่จ่าย คูณสิบว่ะเจ็ดสิบห้า คูณยี่สิบโอ้โหไม่จ่ายโอ้โหไม่จ่าย แล้วผมงงเหมือนกันนะบางทีเวลาคูณลงอ่ะมันไม่จ่ายนะเวลามันจ่ายตัวคูณไม่ลง คอมโบไปก็คูณหกเองเหรอ โอ้โห บวกอีกห้าฟรีสปินครับ มา มา คูณสิบสอง คูณสิบยี่ เอ้ยคูณเท่าไหร่คูณสิบแปดเหรอ โอ้คูณยี่สิบสองทุกคน เซนเซครับหนึ่งพันแปดสิบเก้าบาท แต่ทุนคืนแล้ว มา โอ้ยคูณสามสิบว่ะโอ้โหไม่จ่าย เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่จ่ายมันไม่คอมโบต่อนะครับ อุตส่าห์ได้คูณสามสิบนะครับ สุดท้ายครับทุกคนโอ้ยคูณห้าสิบอุ้ย คูณห้าสิบ โอ้โหทุกคนเจ็ดสิบนะเว้ยเนี่ยเฮ้ยไหลไปไหลไป แตกไปดีครับทุกคนหนึ่งพันเอ๊ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าบาทครับ โอ้โหคูณห้าสิบลงนะแต่มันคอมโบ น่าอย่างนิดนึงนะคนแต่ก็ไม่เป็นไรได้กำไรนะครับได้ได้กำไร อ่ะเดี๋ยว โอ้โหอีกตัวเดียวครับฟรีสปิน ซื้ออีกสักรอบเลยกัน อีกสักรอบครับทุกคนอีกสักรอบ ตอนนี้เราเท่าทุนนะครับทุนที่เราพามาตั้งแต่แรกเฮ้ยมาสวยว่ะ โห ไม่ไหลสักนิดว่ะ คือผมอยากให้มัน combo combo ไปก่อนแล้วที รอบสุดท้ายให้ ให้ตัวคูณลงอ่ะทุกคน โอ้โหไม่คูณลง โดนอีกแล้วผมดูทรงในรอบนี้โดนอีกแล้วทุกคน อะไรวะ ได้แล้วเสียได้แล้วเสียทุกคน ดูทรงได้ซื้ออีกรอบวะ อือหือ อ่ะ ผมขอซื้ออีกรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเบ็ดหน่อย พันแปด ไป มันไม่สุดเลยทุกคนเมื่อกี้นะ ผมคิดว่ามันจะได้อีกสักนิดนะครับ แต่มันก็ไม่จ่าย มาดิ คอมโบไปก่อน โอ้ คูณยี่สิบ อู้ไม่จ่าย คูณสิบ โอเค คูณห้าสิบลง ร้อยไปสิบ คูณหกสิบ อื้อหือ หมื่นหนึ่งทุกคน หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งอ่ะ เอาดิ พอเลิกครับ จบรอบนี้คือเลิกครับทุกคนนะ เลิกแน่นอนครับ ได้มาหมื่นหนึ่งแล้ว รอเลยครับ คูณห้าสิบลงแบบนี้ อืม แล้วมันช็อต combo ด้วยนะทุกคนนะ บอกแล้ว คือผมอยากให้มัน combo อย่างเงี้ย combo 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 ไป แล้วทีนี้ให้ตัวคูณลง นั่นแหละที่ต้องการครับทุกคน มา โอ้ ไม่ค่อยสุด แต่ก็ไม่เป็นไร ผม โอ้ยคูณห้าสิบ ไม่จ่ายคนเมื่อกี้ โอ้โห ไม่เป็นไรอะ สรุปนะครับทุกคน หมดได้มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าสิบสองบาทนะครับ โอ้โห เล่นไปเล่นมา เราควรเลือกแล้วแหละทุกคนนะ ตอนแรกมันได้เสียได้เสียสุดท้ายได้ครับทุกคนนะ ซื้อไปพันแปดนะทุกคนได้มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสองบาท ทุนทั้งหมดสามพันครับ กำไรอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นทุกคนนะ กำไรหนึ่งหมื่นนะ ผมเลิกเลยนะ ไม่เล่นต่อแล้วนะครับนะ แต่เล่นทำไมเองนะคนกำไรขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ ก็เห็นอยู่อะทุกคน หาว่าผมไปซื้ออีกรอบอะ ผมว่ามัน อาจจะไม่จ่ายก็ได้นะ เราควรหยุดดีกว่านะครับเนอะ โอเคนะครับนะ สำหรับช่องที่สองเนี่ย ช่อง ไรอันคิง V สอง เนี่ย ผมจะลงในค่ายของ วี พี นะทุกคนนะ ใครอยากให้ทำรีวิวเกมไหนก็ขอมาได้เหมือนกันนะ ขอมาได้นะครับทุกคน แต่ว่าผมอาจจะลงวันเว้นวันหรือไม่ก็สองวันครั้งนะทุกคนนะ ผมส่วนมากจะไปลงในช่องหลักมากกว่านะ ส่วนมากจะเล่นแต่ พี จี นะครับทุกคนแปดนะครับนะ ขอมาได้เหมือนกันนะครับนะ ก็ผมจะทำช่องแยกนะครับนะ พี จี กับ pp นะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ